ほらすべてが幻。
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมา unbox และแต่งหน้าให้ทุกคนดูกันค่ะ เย้ เราจะมารีวิวชุดคิริโกะร้านกับสามที่เราได้ไปทำการเช่ามา เราจะ insert เฟซแม่ค้าไว้ตรงนี้นะคะ เย้ กล่องแรกนะคะ เราก็จะมี prop ที่ห่อมาด้วย อันนี้ก่อน ให้ทายว่ามันคืออะไร มันคือ prop คู่ในค่ะ เราก็จะแกะกันเบาๆ นี่นะคะ เราได้คู่ในมา3อันนะคะ detail นะ มีความเป็นคิริโกะมาก เพราะว่า นี่นะคะ แล้วก็ตรงข้างๆนี้มันจะมีแบบนี้ด้วยนะ พันเขาเรียกว่าอะไร พันผ้า ต่อไปนะคะ จะเป็น นี่น่ารักมาก นี่ค่ะ พอหัวของน้องนะคะ น่าจะเป็นงานปริ้น 3D นะ คิดว่า แล้วตรงนี้พวกนี้เป็นโฟมค่ะ ตรงนี้คือโฟม แต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็น แบบว่า ผ้า ไม่ใช่ผ้าสิ พลาสติกนะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ งานไม่ได้เนียบขนาดนั้น แต่ก็สวยมาก แบบมุมเนี้ยสวย สวยจริงๆ ก็เป็นสายรัดนะคะ แต่ว่าตอนใส่จะรัดหัวใช้ได้อยู่แหละ เพราะไปลองใส่มาแล้ว อาจจะทรมานหัวนิดนึง แต่ว่ามันสวยมาก ที่สุดยืนหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ ที่มาในกล่องด้วยก็จะเป็น วิกวิกวิกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยเอาใส่หัวหุ่นให้ทุกคนดูนะ กล่องต่อไปเบิ่มมาก เปิดมาอย่างแรก เราเจอกับนี่ค่ะ มันมีถุงเล็กอยู่ข้างในด้วยนะ ถุงเล็กก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มี list เขียนมาให้ด้วยว่ามีอะไรแม่ค้าน่ารักจังใส่ใจลูกค้าด้วย เราอย่างแรกนะคะ จะมีแทททูติดหน้าน้องที่ติดแถวๆเนี้ย นะ ใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะ แม่ค้าบอกว่าถ้าไม่ใช้ให้ใส่คืนค่ะ แล้วก็มี โบขาวๆ2อย่าง แล้วหนึ่ง มี prop ติด ผม มันจะเป็นแป๊กอย่างนี้ เราสามารถที่จะ แปะ ลงไปแล้วก็รัดอย่างนี้ได้นะ เอาไว้ติดผม แล้วก็อันนี้โบอีกอันหนึ่ง ข้างหลังจะเป็นอันนี้ เอาไว้ติด เขาเรียกว่าอะไรอะ ติดหนังอันนี้ เราจะแกะให้ทุกคนดูกัน อุ๊ย อันนี้นะ เป็น พ็อปที่เอาไว้พันเอวอะ ข้างนอก เดี๋ยวเราจะค่อยอินเสิร์ตรูปตอนใส่ให้ดู ก็จะมีอันนี้มาให้นะ นี่คือถุงต่อไปนะคะ เป็นถุงชุด เรามาแกะกัน อันใหญ่มากหนักด้วยนะ นี่ กิมมิกเลยความเป็นคิริโกะ ตรงนี้ที่เราเช่ามาจะเป็นไซส์ M นะคะ ขออนุญาตทำการ นี่นะ ตรงนี้มันจะเป็นที่รัดอยู่ มันก็จะเป็นตัวแป๊กเหมือนเดิม นี่ เราก็จะ ปึ๊บแปะลงไปมีสองที่นะ ข้างล่างกับข้างบน เพื่อความยึดแน่นของน้อง ก็ต้องแปะ ด้วยกัน จะเห็นว่ามีที่ให้แบบว่าห้อยด้วย เอาไว้ห้อยแบบว่า feel ลูกประคำข้างล่างนะ คิริโกะน้องมีลูกประคำด้วย แล้วก็ detail ข้างๆผ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงกลาง สวยอยู่นะ detail ความตรงเนี้ย เป็นผ้าวิงวับด้วยนะคะ ไม่ใช่ผ้าธรรมดานะ แล้วก็มีข้างนี้ค่ะ เป็นผ้าไล่แสงอะอย่างเงี้ย โดนแสงแล้วมันจะวิบวับมาก ผ้าข้างๆ ข้างหนึ่งนะคะ ข้างล่างเนี่ย นี่มันไม่ธรรมดาเว้ยทุกคน ในนี้นะคะ ก็ยังมีถุงย่อยอีก เรามาแกะถุงย่อยกันก่อน ถุงย่อยอันนี้นะคะ จะเป็นถุงมือค่ะ อุ้ย นี่ แล้วก็มีอันนี้ มันติดกันนะ เวลามันใส่มันก็จะแบบ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ อย่างนี้ มันจะได้แบบนี้นะคะทุกคน นี่ แล้วก็มีอันนี้ด้วย อุ๊ย ร่วงเหรอ อันนี้ค่ะ เอาไว้ใส่บนมือ แบบเนี้ย ว่าน้องคิริโกะจะมี อันนี้บนมือกับถุงมืออีกทีนึงนะ ใส่แล้วสวยนะคะ แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างรัดเราใช้ได้อยู่ เนื่องจากมันก็จะต้องพอดีมือเรานิดนึงเนาะ อาจจะทรมานในการใส่นิดนึงถุงมือด้วยค่ะ มันเป็นถุงมือหนังเนาะ แต่ถามว่าใส่แล้วสวยไหม มากที่สุด แบบใส่แล้วปังค่ะ มีสองเขาเรียกอะไร สองข้าง หนึ่งคู่ ก็มี list มาให้ แม่ค้าน่ารักอะทุกถุงมี list มาให้ คือถ้าเกิดว่านั่นเอง เราต้องไปดูรูปก็งงอยู่ว่าแบบอะไรคืออะไรวะ อู้อันนี้เป็นในถุงใหญ่นะคะ เรามา ดูส่วนของในถุงใหญ่กันก่อนดีกว่า นี่ เสื้อน้องคิริโกะ ผ้าก็ไม่ใช่กิ๊กก๊อกนะ อ่ะดู detail ตรงนี้ก่อนเลยหนึ่ง แล้วดูเนื้อผ้า ให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมเหมือนชุดกุ้ยจงตอนนั้นเลยก็คือมัน detail ดีมาก มีลายแบบญี่ปุ่นนะว่าน้องคิริโกะเป็นคนญี่ปุ่น มีลายพัดซากุระเอยเอยใดน่ารักมาก แล้วก็ เสื้อมันจะเป็นผ้าแบบนี้ไปเลยนะ ตอนแรกเราก็นึกว่าแบบว่าจะใส่แล้วแบบ ต้องมาพาดเองอะไรเงี้ยแต่มันเป็นอย่างนี้ไปเลยแล้วก็มันมีอันนี้ข้างในนะ ซึ่งเป็นปก คล้ายๆปกเสื้อใน ก็จะมีสายอันนี้คิดว่าน่าจะเอาไว้รัดในตัวแหละ เวลาใส่เนี่ยมันต้องเอา เสื้อเอาไว้ในกางเกงด้วยมั้งเพราะว่าแบบว่า น้องคิริโกะเสื้อมันไม่ได้ออกนอกไงต่อไปนะคะจะเป็นกางเกงค่ะเราต้องห่อผ้าไม่ใช่ผ้าห่อกระดาษด้วยนะคะเพราะว่าน้องเป็นกางเกงหนังเนาะสีอาจจะตกกางเกงหนังมันจะติดกันได้แล้วแบบบางทีหนังมันเสียอะไรเงี้ย นี่นะคะความดีเทล นี่ ข้างหน้าข้างหลังก็คล้ายกันนะคะแต่ว่านี้จะอยู่ข้างหน้าเนาะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นตัวกางเกงตรงนี้ ใส่แล้วดูแบบคนแบบหุ่นดีเลย อยากจะบอกว่าสาวไซส์ S ปลายก็ใส่ M ได้นะด้วยกางเกงอ่ะมันจะไม่รัดจนเกินไปแล้วมันใส่สบาย สบายมาก แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่ตรงหนึ่งก็คือตรงแถวแบบ ที่รัดตัวเราตรงข้างล่างอกอะตรงนั้นแหละ มันก็จะแบบว่ายากหน่อยเพราะว่านะถ้าเกิดเอวเราหรืออะไรเราไม่ถึงอะไรเงี้ยมันก็จะลำบากนิดนะ เอ้ยมีถุงหอมด้วยว่าทำไมชุดมันหอม เนี่ยแม่ค้าน่ารักใช้ถุงหอมโมชิถุงหอมโมชิหอมจริงทุกคนไปซื้อได้นะถ้าเกิดว่าแบบเก็บชุดคอร์สอะดูถุงต่อไปกันดีกว่า มีสายรัดเอวเข็มขัดพวงกุญแจห้อยหรือว่าลูกประคำห้อยนั่นเองค่ะแล้วก็ที่รัดขาเนาะ ที่รัดขาเราจะเอาไว้ใส่คู่ในได้ด้วยนะ อันนี้คือลูกประคำที่เราพูดไปนะ นี่มีผู้แล้วก็เป็นลูกประคำสามลูกสีดำสายรัดขา อันนี้สาวไซส์ S ที่ต้นขาไม่ใหญ่เท่าก็อาจจะต้องหาอะไรมาแบบชึบ รัดอันนี้ไว้นิดหนึ่ง แต่ตรงนี้ถ้าเกิดใครขาใหญ่ก็จะยืดได้นะคะเพราะว่ามันเป็นยางเนาะ แล้วตรงนี้ก็เอาไว้ใส่คู่ในนะคะหรือว่าแบบ คู่ในนั่นแหละ แล้วแต่เลยเราจะใส่ช่องไหน เมื่อกี้คู่ในมี3เล่มเข็มขัดที่เอาไว้รัดข้างล่างค่ะ มันจะมีเข็มขัดรัดเสื้อด้วยนะแต่ว่าดูเข็มขัดรัดข้างล่างกันก่อน นี่ค่ะมีดีเทลนิดหน่อยด้วยนะคะ มันเท่มากเว้ยเป็นเข็มขัดที่เราแบบ เนี่ยมันดึงอย่างเงี้ยแล้วมันแบบ แปะเข้าไปเป็นแม่เหล็กดูดเว้ยคุณนึกถึงแบบ อันนั้นอะที่สนามบินอะในเครื่องบินอะที่ต้องดึงอันนี้ขึ้นอะอย่างนั้นเลยก็มีอันนี้ให้ดึงด้วยนะเท่มาก ก็เอาลงมันจะเป็นแป๊กเป็นล็อกอย่างนี้นะ สวยมากที่สุดของความ detail นี้นะ1/3เดินทางมาถึงถุงสุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือสายห้อยหนังนั่นเอง มันเอาไว้รัดเสื้อเพราะว่าน้องคิริโกะเสื้อตรงนี้มันจะมีแขนลงมาเมื่อกี้ใช่ปะแต่มันก็ต้องเอาแขนตรงนั้นนะไปพันไว้ข้างหลังเป็น character design ของน้องเราจะขึ้น character design ไว้ให้ดูนะคะที่มันมีทั้ง back แล้วก็ front เนาะนี่ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ ใส่วิธีใส่ก็เหมือนกับอันนั้นเลยอันเก่า ที่เราติดเอวเนาะ แบบนี้มันเท่มากแต่ว่านี่จะมี detail ตรงนี้ เป็นสายดึงอย่างนี้ แล้วเราก็ต้องใส่แบบไขว้นะอันนี้มันปรับสายได้นะโอ้ยขอโทษมีเสียงไก่ร้องด้วยนะคะนี่ ก็ต้องเอาอันเนี้ยไว้ทางนี้ ประมาณนี้นะมันต้องไขว้อันที่ไขว้ก็คือไว้ข้างหลัง โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปติด อุปกรณ์บนวิกให้ดูแล้วก็เอาวิกมาให้ทุกคนดูกันนะ ทุกคนยังจำอันนี้ได้ใช่ไหมอันนี้เป็นโบหัวน้องนะคะ เราจะทำการ เอาน้องขึ้นมาก่อน แล้วก็ เรียบร้อย น่ารักมากอุ้ย มีความแบบเป็นโบเป็นไตถ้าเกิดเราใส่สูงนิดนึงมันก็จะเห็นนะคะแล้วก็ตัวนี้เราขอไม่รัดนะเดี๋ยววิกมันจะเสียทรงค่อยรัดตอนใส่ทีเดียว น่ารักมากเอาล่ะในเมื่อ เสร็จแล้วเราไป ลองแต่งหน้ากันดีกว่า ไปเลย และนี่นะคะก็คือน้องคิริโกะของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวจะมีรูปรีวิวชุดเต็มให้ทุกคนดู อุ้ยความนี่นะคะ น่ารักมากเลย คือจริงๆแล้ว footage เมื่อวานอะถ่ายคอสเสร็จแล้วนะ แต่ว่าเราลืมวาดแก้มน้องค่ะ มันก็เลยแบบ ก็เลยต้องมาถ่ายใหม่ แต่ว่าวันนี้ก็ makeup ดีนะ เดี๋ยวเราให้ดูเป็น footage makeup เมื่อวานแทน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรานะคะ ก็รอดูนะว่าตัวต่อไปเราจะ cos อะไร เป็นกำลังใจให้เราด้วย สำหรับวันนี้ ไปละ บ๊ายบาย
お前のせいで Level up, level up, follow up, follow up やっぱりお前のおかげで。右見て、左見て、右見て。 Bow ほらすべてが幻。 Bow 舐めたきゃ舐めとけ。 Bow 代わりにゲロ吐く。